สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่าน สวัสดีทุกคนนะครับ มาพบกับผมเหมือนเดิมนะครับสำหรับHONGFEIสาระเรื่องพืชนะครับเนาะมาพบกับผมตอนเช้าๆนะครับ เมื่อวานตอนนะ6 โมง 17 นาฬิกาหรือ5 โมงผมไม่ได้ลงคลิปเนาะเพราะว่าฝนตกนะครับเนาะก็เลยมาลงตอนเช้าในวันนี้เลยนะครับเนาะมาพบกับผมนะครับเหมือนเดิมเช่นเคยเจ้าเก่าเจ้าเดิมนะครับสำหรับHONGFEIสาระเรื่องพืชเนาะวันนี้นะครับผมก็ไม่มีอะไรมากนะพี่น้องเนาะผมก็จะพาพี่น้องไปรู้จักกับอีกพืชชนิดหนึ่งพืชที่หลายคนรู้จักเลยนะครับเนาะพี่น้องเนาะ99% จะรู้จักดีนะครับเนาะสำหรับพืชชนิดนี้เนาะ แต่ อีก 1% นะครับก็ยังไม่รู้ว่าต้นนี้คือต้นอะไรกันนะครับและ ชื่อของเขาว่าเขาชื่ออะไรกันแน่นะครับเนาะและสรรพคุณทางยาของเขาเนาะผมจะพาพี่น้องไปดูเรื่องสรรพคุณของเขามากกว่านะครับเนาะวันนี้เนาะว่าเขามีสรรพคุณทางยาอะไรกันนะครับไปดูกันเลยเนาะว่าต้นนี้คือต้นอะไรกันนะครับ นี่เลยนะครับอยู่ข้างบ้านน้องสาวผมนี่เองเลยนะครับเนาะผมก็ได้เข้ามาแล้วก็ผมก็ถ่ายพี่น้องได้ดูเนาะข้างหน้าผมนี่เองเนาะหลายท่านคงรู้แล้วเนาะเมื่อเห็นต้นว่าเขามีชื่อเรียกว่าอะไรนะครับแต่บางท่านก็อยากไม่รู้ชื่อเนาะผมก็จะบอกเลยนะครับเนาะ ภาษาอีสานนะหรือภาษาทางการบางพื้นที่เนาะจะเรียกว่า ต้นผงชูรสนะครับแต่ ชื่อจริงๆของเขานะครับชื่อทางการที่เขาเรียกกันเนาะจะมีชื่อว่าคะน้าแม็กซิโกนะครับเนาะชื่อของเขาจะมีชื่อเรียกว่าคะน้าแม็กซิโกนะครับเนาะหรือคะน้าเม็กซิกันนะผักไซยาผักชายานะผักโขมต้นนะครับมะละกอกินใบอะไรประมาณนี้เนาะหรือแม้กระทั่งกกแซบหรือรวมผงชูรสที่ผมว่านะครับเนาะพี่น้องเนาะมาดูนะลักษณะใบลักษณะอะไรนะครับจะเป็นลักษณะนี้เลยนะครับผมก็คงไม่ลงลึกนะเพราะหลายท่านก็คงรู้แล้วเนาะว่าต้นนี้มีลักษณะใบยังไงนะครับเนาะเพราะเป็นผักนะครับที่หลายท่านปลูกไว้เกือบทุกบ้านเลยนะครับเนาะในประเทศไทยของเรานะครับแต่มาดูในเรื่อง สรรพคุณทางยาของเขากันก่อนนะครับว่าเขามีสรรพคุณทางยาอะไรไปดูกันเลยครับส่วนสรรพคุณนะครับส่วนสรรพคุณย่อยๆนะครับผมก็จะเล่าให้พี่น้องได้ฟังกันเนาะใช้เป็นยาระบายนะครับใช้เป็นยาขับปัสสาวะนะช่วยในการมองเห็นอะไรประมาณนี้นะช่วยบรรเทาริดสีดวงทวารนะครับ ช่วยบำรุงนะครับระบบทางเดินอาหารได้อีกนะช่วยย่อยอาหารนะช่วยบรรเทาอาการโรคไขข้ออักเสบได้อีกนะช่วยฆ่าเชื้อในปอดนะลดอาการอักเสบในเส้นเลือดได้อีกนะครับช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดได้เช่นกันนะรวมถึงเนาะช่วยลดคอเลสเตอรอลในเลือดได้อีกเช่นกันนะครับพี่น้องเนาะรวมแม้กระทั่งนะครับใครที่นอนดึกเนาะสมองไม่ดีสมองฝ่ออะไรประมาณนี้อันนี้สามารถช่วยบำรุงสมองได้นะครับช่วยป้องกันโรคมะเร็งได้อีกเนาะรวมแม้กระทั่งนะรักษาโรคกระดูกพรุนช่วยเพิ่มแคลเซียมให้กระดูกได้อีกนะช่วยบำรุงกระดูกและฟันอันนี้ก็ช่วยได้เช่นกันเลยนะครับช่วยเพิ่มธาตุเหล็กให้กับเลือดนะช่วย ทำให้เลือดไหลเวียนดีนะครับมีสารต่อต้านอนุมูลอิสระสูงเลยนะครับพี่น้องเนาะช่วยบำรุงเลือดเนาะช่วยบำรุงร่างกายและแม้กระทั่งนะครับช่วยบำรุงสายตาของเราได้อีกนะครับสำหรับใครเนาะที่สายตาไม่ดีสายตาฝ้าฟางนะครับเนาะให้ไปรับประทานนะครับหรือลวกจิ้มน้ำพริกได้เช่นกันเลยนะครับอันนี้ก็อร่อยเช่นกันเลยนะแต่มาดูนะในรูปแบบการใช้เล็กๆน้อยๆตามที่ผมจำได้นะครับพี่น้องเนาะผมจะไปดูเนาะผมจะพาพี่น้องไปดูนะครับว่าเขาใช้ทำเป็นยาเขาใช้ยังไงไปดูกันเลยครับในรูปแบบการใช้นะครับในตำรายาบางตำราตามที่ผมศึกษามาหรือนะครับเนาะ ตามที่นะครับหมอยาสมุนไพรหลายท่านนะครับเคยเล่าให้ผมฟังเนาะผมก็จะมาเล่าให้พี่น้องฟังเนาะสำหรับคะน้าแม็กซิโกนะครับรูปแบบการใช้ในการใช้ทำเป็นยาต่างๆเลยหรือรักษาโรคต่างๆนะหรือบรรเทาอาการโรคต่างๆนะเขาจะใช้นะครับตามแนวทางสมุนไพรส่วนมากจะเป็นการใช้ในรูปแบบการรับประทานเป็นอาหารมากกว่านะครับหรือไปลวกจิ้มน้ำพริกนะครับหรือไปทำอาหารนะครับใครที่เนาะเคยทานคะน้าแม็กซิโกจะรู้ดีเนาะว่าเขามีรสชาติที่อร่อยมากเลยนะครับเนาะใบและยอดอ่อนจะมีรสจืดมันหวานนะครับทำเป็นผักลวกจิ้มน้ำพริกทำแกงนะครับหรืออะไรก็แล้วแต่เลยนะครับจะเป็นยาเย็นมากกว่าเลยนะครับรสหวานนะครับบอกหวานคล้ายๆผงชูรสนั่นแหละครับเนาะเปลือกและก้านนะครับแล้วจะออกมีรสชาติมันนะครับมันนิดหน่อยนะออกหวานๆนะทำใช้แกงเผ็ดเนาะหรือส่วนมากนะจะใช้เป็นยานะครับบางท่านก็ไปต้มน้ำดื่มนะครับนำยอดอ่อนของเขาหรือนำทั้งต้นของเขาก็ได้นะครับประมาณ1กำมือนะครับเนาะไปต้มน้ำดื่มเพื่อมารับประทานเป็นยาแทนนะครับเขาจะต้มน้ำดื่มเลยอะไรประมาณนี้เลยนะครับเนาะหรือบางท่านก็จะไปลวกจิ้มน้ำพริกเนาะจิ้มอะไรกินนะครับส่วนมากเนาะจะใช้เป็นยาก็ไปลวกกินนั่นแหละครับเนาะลวกกินทั้งยอดอ่อนทั้งอะไรเลยนะแม้กระทั่งดอกของเขาก็รับประทานได้นะจะมีรสชาติที่อร่อยนะครับในรูปแบบการใช้ยาก็ใช้ ในประมาณนี้เลยนะครับไม่ใช้แบบการเข้ายาไปต้มน้ำดื่มนะส่วนมากจะนำลวกไปลวกกินนะครับนำยอดอ่อนไปลวกกินจะเป็นยาแทนนะครับแต่ใครที่อยากได้เป็นยาออกฤทธิ์แรงๆนิดนึงเนาะก็จะต้มน้ำดื่มเลยนะครับเนาะประมาณ1กำมือนะครับเนาะมาต้มน้ำประมาณ1ลิตรนะครับเคี้ยวจนน้ำเขาออกเนาะแล้วก็เทใส่แก้วดื่มเนาะเพราะนะครับเนาะ จะเป็น ยาที่เข้มข้นมากเลยนะครับดื่มต้มน้ำดื่มเนาะหรือท่านใดก็ ชอบบางพื้นที่ก็จะชอบแบบทานยอดของเขายอดอ่อนอะไรประมาณนี้เลยนะครับมาดูนะในเรื่องถิ่นกำเนิดของคะน้าแม็กซิโกกันบ้างนะครับพี่น้องเนาะว่าเขามีถิ่นกำเนิดมาจากที่ใดกันบ้างเลยนะครับพี่น้องเนาะส่วนในเรื่องถิ่นกำเนิดของคะน้าเม็กซิโกนั้นนะครับเชื่อกันว่ามีถิ่นกำเนิดในคาบสมุทร อะไรล่ะตามที่ผมได้นะจำได้นะคาบสมุทรยูกาตันอะไรของประมาณนี้นะของเม็กซิโกนะในทวีปอเมริกากลางนะจากนั้นจึงมีการแพร่กระจายพันธุ์ไปยังประเทศ อะไรล่ะต่างๆนะครับอเมริกาและประเทศใกล้เคียงนะครับรวมถึงแม้ประเทศ กัวเตมาลาอะไรประมาณนี้นะสำหรับประเทศไทยของเราปัจจุบันพบได้ทั่วทุกภูมิภาคเลยเนาะนิยมมาปลูกแทบทุกบ้านเลยนะครับเนาะในภาคอีสานบ้านผมเยอะเลยนะเกือบมีแทบทุกบ้านเลยนะครับเนาะพี่น้องส่วนการขยายพันธุ์นะครับการขยายพันธุ์ของคะน้าแม็กซิโกเนาะสามารถขยายพันธุ์ได้หลายวิธีเช่นนะเพาะเมล็ดตอนกิ่งและการปักชำนะครับแต่วิธีที่นิยมใช้บ่อยในปัจจุบันนะครับคือการปักชำเนาะเพราะจะสะดวกกว่านะครับและก็รากออกเร็วมากเลยนะครับตัดลำต้นมาปักชำลงดินเลยเนาะอันนี้ก็จะทำให้นะใบยอดของเขานะครับงอกขึ้นมาได้แล้วก็จะ เป็นต้นไม้ขึ้นใน เร็ววันนะครับไม่เกิน1อาทิตย์เนาะก็จะแตกยอดออกมาแล้วก็นะสามารถนำไปปลูกไว้ในดินที่พี่น้องเตรียมไว้ได้เช่นกันเลยนะครับอันนี้คือการขยายพันธุ์ของเขาเนาะง่ายที่สุดเลยนะครับ สำหรับการ ท้ายคลิปนี้นะครับผมก็จะแนะนำพี่น้องเล็กๆน้อยๆนะครับไม่ว่าจะสมุนไพรอะไรต่างๆในประเทศไทยของเราหรือทั่วโลกเลยนะพี่น้องไม่ควรใช้ในปริมาณมากนะครับควรใช้ในปริมาณที่เหมาะสมตามตำราที่กำหนดไว้หรือ ตามหมอแพทย์แผนไทยที่กำหนดไว้นะครับเพื่อจะได้ ทำให้พี่น้องปลอดภัยนะครับถ้าใช้เกินปริมาณนะอาจทำให้ร่างกายของเรารับไม่ไหวอาจถึงขั้นเสียชีวิตได้นะครับพี่น้องเนาะผมแนะนำเลยเนาะก่อนที่จะใช้เป็นยาสมุนไพรให้พี่น้องไปนะครับปรึกษาแพทย์แผนไทยดูหรือไปศึกษาข้อมูลค้นคว้าให้เพิ่มเติมให้มากกว่านี้ก่อนที่จะมาทำเป็นยาทานนะครับจะได้ปลอดภัยกันนะครับสมุนไพรทุกชนิดนะเป็นยาก็จริงแต่ถ้าเราใช้เกินขนาดจะทำให้ร่างกายของเรารับไม่ไหวอาจถึงขั้นเสียชีวิตได้เลยนะครับเนาะส่วนอีกในกรณีหนึ่งนะครับผมไม่ใช่หมอนะครับผมมาให้ข้อมูลเบื้องต้นเท่านั้นเนาะผมมาแนะนำให้พี่น้องได้รู้จักกับพืชทุกชนิดเลยนะครับในประเทศไทยของเราเนาะไม่ว่าจะเป็นพืชอะไรต่างๆนานาเลยในประเทศไทยของเรานะครับเนาะผมก็จะมาแนะนำพี่น้องนะทุกชนิดเลยนะไม่ว่าจะเคยเห็นหรือไม่เคยเห็นผมก็ต้องมาแนะนำพี่น้องเหมือนกันนะครับเพราะเด็กรุ่นหลังเขาขึ้นมาแล้วเขายังไม่รู้เลยเนาะว่าต้นนี้คือต้นอะไรนะครับจะได้ศึกษาค้นคว้าธรรมชาติและ ศึกษาต้นไม้ในประเทศไทยของเราไปด้วยกันนะครับจะได้นะ อนุรักษ์ป่าไม้ไม่ตัดไม้ทำลายป่านะครับจะได้นะ สอนให้ลูกหลานของเรานะครับได้รู้จักคุณค่าของป่าไม้นะครับผมรณรงค์นะผมไม่แนะนำให้ตัดไม้ทำลายป่านะครับเนาะให้อยู่กับป่ากับธรรมชาติอย่างมีความสุขนะครับเพื่อจะให้ลูกหลานของเรานะในอนาคตได้สุข ร่มเงาของเขานะครับสำหรับ EP นี้ก็ไม่มีอะไรมาก EP หน้าเขาเจอกันใหม่นะครับขอบคุณทุกท่านมากครับที่เข้ามารับชมขอบคุณครับ